สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับชวนดูกราฟหุ้นนะครับ สิ้นเดือนนะครับวันนี้ผมนึกว่าวันสิ้นเดือนนะตกลงวันนี้ไว้สามสิบเอ็ดนะฮะ ดูวันสิ้นเดือนนะครับว่าครับสอง week high เป็นยังไงครับ DR เป็นยังไง Top Gainer เป็นยังไงใน SET บวก สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด จุดเลยทีเดียวครับอ่าบวกดีนะฮะ แต่คนอื่นน่าไม่ได้เชียร์นะครับ อย่าเชื่อนะครับ คืออย่าลอกหุ้นผมนะบอกตรงนะ เพราะว่าไม่แม่นฮะ ผมเพิ่งไปรีวิวนะครับ รีวิวรีวิวพอร์ตผมนะ การเทรดผมนั้น พบว่า win rate ผมต่ำมากเลยนะฮะ ต่ำมากเลยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณ ถ้าคุณลอกนะฮะ ถ้าคุณลอกเนี่ย ผมว่าคุณมีปัญหาละ คุณมีโอกาสจะพลาดแล้วก็ขาดทุนสูงมากนะ แต่ถึงแม้ผมจะ win rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า risk ผมหนึ่ง reward ผมสิบนะฮะ <laughs> ในครั้งเนี้ย risk หนึ่ง reward สิบ ดังนั้นเนี่ยผมเลยมีกำไรติดมือนะฮะ ทำไมผมจึงได้ risk หนึ่ง reward สิบ เพราะว่าเนี่ยผม exit เป็น ผม position sizing ดีฮะ แล้วก็ trading management ดีนะฮะ เป้าหมายผมคือทำไงก็ได้ครับ ให้การเทรดผมนั้นให้ positive expectancy ครับ average gain คูณเปอร์เซ็นต์ win นะฮะ ลบหรือ loss คูณเปอร์เซ็นต์ loss นะฮะ ขนาด gain ต้องโตกว่ากว่า loss หลายเท่าครับ ผม สิบ เท่าโดยเฉลี่ยนะ average gain ผม สิบ average loss ผม หนึ่งฮะ เนี่ย key สำคัญคือเนี่ย exit กับ position sizing นะ trading management นั้นเนี่ยลอกหุ้นผม คุณมีโอกาสคิดผิดสูงมากครับ เพราะว่าที่ผมทำเงินได้เพราะเนี่ย ผม exit ผม position sizing ก็ trading management นะฮะ เข้าใจนะ เข้าใจตรงกันนะครับว่าการลอกหุ้นไม่ช่วยอะไรนะฮะเซตวันนี้ฮะ โอ้โหฮะ ดีดขึ้นเขียวยาวเลยครับ ก็ ก็เหมือนจะดูมีพลังนะ แต่ว่าก็ยังคงเป็นการเรียกว่าอะไรนะ ดีดจากก้นฮะ ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ พลังไม่ค่อยมีเพราะว่า ผมจะดูจากหุ้นห้าสอง week high ผมนะฮะ ก็จะมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวเองครับ เจ็ด ตัวเองนะ น้อยมากนะฮะ แล้วก็พอร์ตผมฮะ ผมมีเงินสดอยู่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หุ้นผมมีเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนว่าระบบผมนั้น ระบบห้าสอง week high นะครับ ถ้าตลาดมันแบบเนี้ย ผมจะไม่ค่อยมีหุ้นเท่าไหร่ครับ ถือแต่เงินสดนะฮะ ก็เป็นเนี่ยฮะ เป็นข้อดีของความเข้าใจระบบครับ แล้วก็การใช้งานให้เหมาะสมนะ มาดูครับ หุ้นนับสอง week high ก็เป็น ยี่สิบสี่ ซี เอส นะฮะ ก็ดีดขึ้นแล้วก็ เอ๊ะ ยังไง มีการ take profit แล้วครับ H Tech อ่า แสดงอาการเลยนะครับ นิสัยไหมฮะ มันดีดขึ้นแรงแล้วมันก็ โดน ผมจะชอบเรียกว่าเป็น โซน distribution นะครับ คือมันมีการ demand supply มันสู้กันรุนแรงมากครับ ผมมักจะมองว่าผมจะเชื่อว่านี่เป็น ทรงไม่สวยครับ ผมเลยไม่ได้เข้านะ เพราะว่า นิสัยเดิมมันดู มันดูแบบว่ามัน demand demand supply ไม่ไม่เด็ดขาดนะ แต่ก่อนเนี่ยเนี่ย demand แข็งแรงครับ supply อ่อนแอ demand แข็งแรงครับ แต่มาถึงโซนเนี่ย เป็นโซนที่ demand supply สู้กันแบบว่าไม่มีใครยอมใคร ตะลุมบอนครับ ผมจะไม่เล่นช่วงนี้ แท่งนี้ผมเลยไม่ได้เข้านะฮะ ไอ ที อ่าเริ่มพักตัวแล้วครับ ดันไปแรงสองวันเนาะ โมโนนะฮะโมโน ไปต่อสวยฮะ ผมก็มีอยู่นะฮะ แซมเทล ดันขึ้นไปทำห้าสอง week high นะฮะ แล้วก็ยืนไม่อยู่ครับ ผมซื้อแย่ฮะ เดี๋ยวนะ ผมซื้อเท่าไหร่ตัวเนี้ย แซมเทลเนี่ยผมเข้าไปร้อยหุ้นฮะ แย่ไว้ก่อนครับ ซึ่งเป็นเรื่องดีเพราะว่าอะไรครับ มัน false breakout เนี่ยฮะ การเทรด breakout ครับ ถ้าคุณอยากเทรด breakout ให้ให้รอดนะครับ แล้วก็ทำเงินได้นะเนี่ยเนี่ยอย่าเพิ่งอัดไม้แรกเยอะครับ ซื้อน้อยก่อนฮะ ดูก่อนนะฮะ เพราะว่า ตลาดแบบนี้ฮะ false breakout เกิดขึ้นได้เสมอครับ บ่อยฮะ ถ้าคุณอัดไม้แรกโตนะฮะ รับรองว่าคุณโดนฮะ โดน stop แน่นอนครับ หรือถ้าคุณไม่ stop นะ โอ้โห ขนาดของความเสี่ยงคุณระดับเนี่ยฮะ สูงเกินไปนะเนี่ย ไม้แรกซื้อน้อยจึงถูกต้องนะฮะ จึงถูกต้องนะ เอส เอ็ม เอฟ จี สิบเก้า DR ครับเป็นไง เอ้า ดันขึ้นไปแล้วก็ ยืนไม่อยู่นะฮะ ผมเองก็เข้าครับ เข้าตรงนี้ฮะ แต่ว่าผมเข้าโตไปหน่อยเดี๋ยวผมต้องลดความเสี่ยงแล้ว ถ้ามันไม่ไปต่อผมต้อง ขายออกมานะฮะ เพราะว่าไม่ไหวฮะ คิดว่า หลงคิดว่ามันน่าจะไปต่อนะ ปรากฏว่าเออผมก็มือลั่นเนี่ย <laughs> ซื้อเยอะเกินไปนะ เยอะเกินความเสี่ยงที่ยอมรับได้ผมต้องลดนะฮะตัวนี้ เอส เอส ซี ครับ ว้าเม็ดถั่วเขียวนะครับ นะครับนี่เป็น หุ้นห้าสอง week high นะฮะ มาดูครับตัว Top Gainer นะฮะ เอาตัวที่มีราคาหน่อยนะ พี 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 ครับเป็นไง ว้าว ฟอร์ด ว้า เออริชชี่เหรอ เป็นไงริชชี่ เออดีจากก้นไป เป็นไงริชชี่โอ้โห โอ้โหพระเจ้าออกไป เอ่อ ที พี แอล ครับ โอ้ K-Gen เออดีดขึ้นฮะ ดีดขึ้นแล้ว ภาพใหญ่เป็นไง โอ้โหพระเจ้า โอ้ ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เอ่อ โมโนว่าไหมเนาะ Pro N ครับ Pro N อ๋อดีจากก้นฮะ พี เอ็ม ที เอ อุ้ย ที เอ โอ้ เอ็น อาร์ เอฟ เออ ไอร่า อืม ไอ เอช แอล เออดีดมานะเล็กน้อยเอ๊ะนี่ไงภาพใหญ่เป็นไง ว้า <laughs> ทุเรศเลย F Smart ครับหน้า F Smart เป็นไงโอ้ ดี ที ซี ไอ บี วี จี โอ้ ที อี จี เอช อ๋อดีดไปเล็กน้อยฮะ พี ที ซี โอ้ Samtel ว่าไปยังแก Samtel อะไรแล้วนะ Plan B ครับ โอ้ ไม่มีอะไรฮะ DR ครับเป็นไง DR อุ้ยวันนี้บวกเขียวสวยเลยเว้ยเดี๋ยวนะ เอ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง ครับ เป็นไงว้าเปิดกลับ เปิดกลับลงแล้วมีการดันขึ้นแต่ว่าโดนรูดลงมาฮะก็ นั่นแหละครับ บาบาแปดศูนย์ อืมก็ดีดขึ้นเล็กน้อยฮะ ไปตู้แปดสิบ โอ้ บี วาย ดี คอม แปดศูนย์ โอ้ <laughs> แก็บลง ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง ครับ เออดีดเล็กน้อย ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง โอ้เปิดแก็บนะฮะแต่ว่ายังคงอยู่ในโซนขาลงสุดอนาถอยู่นะฮะ อี หนึ่ง วี ครับเป็นไง อ่าก็ดีดขึ้นมาเล็กน้อยอ่ะยืนเหนือ เลื่อนเหนือ super trend เลยเว้ยโอเคโอเคนะฮะ เอฟ ยู อี ครับ อ่ะ ยืนเหนือ super trend นะฮะ โอเค พวกนี้ผมขายตรงแท่งนี้หลุดนะฮะ แล้วผมก็ซื้อคืนนะ ซื้อคืนไปแล้ว แต่ซื้อไม้แรกน้อยเหมือนเดิมนะครับ ไอ เอ็น ดี อ่ะ อยู่ตรงกลางนะฮะ Japan สิบสาม โอ้ย แอล วี เอ็ม เอส ศูนย์หนึ่ง โอ้ย NetEase แปดสิบ อืม เอ่อ Nintendo สิบเก้า โอ้ ผิงอัน แปดสิบ ว้าทุเรศ เอส ไอ เอ สิบเก้า ครับ เออ ก็พอไหวไว้ยืน Singtel แปดสิบ เออ ก็โอเคฮะ อยู่ในฐานนะฮะ เอส เอ็ม เอฟ จี สิบเก้า อืม ตัวเนี้ยไม่ค่อยดีเว้ย มีความเสี่ยง Sony แปดสิบ โอ้ อยู่ที่ก้นนะฮะ สเต็ก สิบเก้า ครับ อืม ยืนดี เอ่อ Tencent แปดสิบ โอ้ย อยู่ที่ก้นนะฮะ ตัวนี้ผมอุตส่าห์หวังนะ ยืนได้ดีฮะ ก็โอเคฮะ จบก็จบไปนะฮะ ทำไงได้ เทรดตามที่เห็นนะฮะ โตโยต้า โอ้ ยูนิโคล แปดสิบ อืม ตีดขึ้นเล็กน้อย เวนเจอร์ สิบเก้า เออ เฮ้ย โอเค ไว้ดูดีนะฮะ เวนเจอร์ สิบเก้า เสี่ยวมี่ มา โทษที มีไลน์มา ออก อ่า ก็ลงนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะวันนี้นะ เออ เดี๋ยวดูหุ้น เดี๋ยวนะ มีอะไรน่าดูไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึงครับ อะไรน่าสนใจบ้าง เอาตัวที่ผม ผมมีแล้วกันนะ จะได้เห็นว่า เออ มันมีอะไรที่ น่าสนใจบ้างนะ ยี่สิบสี่ ซี เอส ครับ ตัวนี้ผมมีนะ ก็เนี่ย ชุด Advance เนี่ยผมมีนะ อ่า ไปดีฮะ ออร่า อ่า สวยครับ ทะลุละ ทำ นิวไฮ นะ ออร่า เอ่อ มี ซี พี เอฟ อ่า ดิดขึ้นไปดีฮะ สวย แล้วก็เกา พักตัวครับนะฮะ InTouch พักตัวเช่นกันนะฮะ แล้วก็จะมี True ชุดชุดเนี้ย ที่ที่ยัง ที่มันรอดพ้นจาก จากช่วงที่โดน stop loss เยอะนะฮะ True เนี่ยเห็นไหมครับว่า หุ้นที่ผมถืออยู่นั้นอ่ะ คือในช่วงที่ผ่านมา หุ้นโดน stop loss มีเยอะมากครับแต่ว่า คือตลาดมันแย่แหละตลาดมัน chop and slop ผมจึง เลือกครับ เขาก็มีคนถามกันว่าเอ๊ะ ถ้าตลาดมันแย่เนี่ยจะทำยังไง จะขายทั้งหมดไหมหรือว่าจะมีการเลือกขายผมเลือกขายนะ คือตัวไหนก็ตามที่มันชน stop loss อย่างเช่นพวก พวก เอช เค เนี่ยฮะพวก เอช เค ที่ผ่านที่ผมเนี่ยผมได้มานะเนี่ยผมว่าขายไปโซนเนี่ยฮะ คือมันจบก็จบฮะผมทำไงฮะ อย่าง Tencent เนี่ยนะ Tencent แปดสิบ ผมว่าขายโซนเนี่ยฮะ ก็จบก็จบครับแต่ว่าตัวไหนก็ตามที่มันยังดีอย่างเช่น True อ่ะผมก็ไม่ได้ขายนะเพราะว่า มันแข็งแรงฮะหมายความว่าเนี่ย มันไม่หลุดผมก็ทนไว้แล้วก็เห็นไหมครับว่าวันนี้มันมาแล้วครับมันเริ่มมาละ เริ่มงอกครับอาจจะกลายเป็น กลายเป็นหน่อไม้และกลายเป็นเป็น ต้นไผ่ที่เติบโตก็ได้นะครับเนี่ย ก็มีตัวที่ผมถือไว้ครับอย่างเช่น พี เอช จี เนี่ย พี เอช จี ก็ยังมีครับ ถ้าทรงไม่หลุดก็ถือครับเนี่ยทรงไม่หลุดก็ถือว่า เพราะพวกนี้แหละที่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ก็ได้นะถ้า ถ้าตลาดดีแล้วอาจจะมีคนที่ซื้อเข้ามา คนซื้อ รายใหม่หรือว่าคนที่เขา เรียกว่าดีมานเข้าก็ได้นะก็เป็นความคาดหวังลมๆแล้งผมนะฮะ ก็เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ